วิรถพยาบาลฟินแลนด์ตัวนี้ สวัสดีครับพี่น้อง ผมสิพาไปซอง มาจอดรถนอนรีสอร์ทกับไผวะ มีน พยาบาลฟินแลนด์มานอนรีสอร์ทกับไผเนาะวันนี้ ผู้ใหญ่บ้าน
อะไร
ลูกพาย
นี่อย่าง
เปิดได้ไหมนี่
จะเข้ามาทำไม
จะเข้าไปส่อง
มาสอบที่อย่าง
เอาอยากเห็น เปิดเด้อ
โอ้ยเนาะหรือสมมติข้ามมาก็อย่างน้องเขา
เนี่ยเอาอยู่ใครนี่ มีอะไร
มีผู้เดียวเนาะ
อย่างนั้นเนาะอยู่หัน
กสิโค้นตัว
โอ้ย
ไปอย่าง
บ่ใช่ไอ้นี่
อย่ามาไก่เขาให้เขานอน
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันจอดรถนอนรีสอร์ทวะสั
นอนที่สอดตัวมือนีแสดงอยู่อำเภออย่างนี้
ทุ่งศรีอุดม
อำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนอนอยู่ใคร
ใช่
ให้เขานอนซายเขาหลับเขานอนซาเขาเมื่อยเบิกขึ้นแล้วนะ
อื ม ก็เห็นอย่างเบิดขึ้นเนาะ
เขาก็สิเมื่อยนอกก็เดินทางเนี่ย
เออ
ติดตามเพื่อนที่เล่น
ก็ติดตามผู้ใหญ่บ้าน
จะมาหาสอดเสด็จหุ่นอะไรดีดี
นี่คือการใช้ชีวิตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เมื่อคืนเดินทางมาจาก
ยวงเสียพี่น้องกับเดินทางมา เดี๋ยวอย่าอย่าตื่นเนอะ ที่เสียงดังให้เขาอะไร อันเดินทางมาจากอันสระแก้วของคุณขึ้นเลยครับ
สระแก้วอำเภอโคกสูง โอ้ยบ่แม่นติเออแม่น
โคกสูง สาแก้วโคกสูงพี่น้องเดินทางมากอ่ะ ไม่ชั่วโมง
หกห้าชั่วโมง
มึงเด็ดจอดแล้วบอก
บ่ ก็มาแบบ
ช่วยมาเลยบอก
แมน เศร้าพอดี วันนี้เล่นเสร็จก็จะกลับกรุงเทพอีกเจ็ดชั่วโมงครึ่งนะคะ
นวนครเดีปทุมบอก
<laughs> เขาก็จะอยู่นอนนั่งสิเป็นบอ
พี่น้อง เฮ็ดจังใดล่ะนี่พี่น้องมุข่อย คือว่ากันไปครับไปแน่แท้ วันนี้อยู่ที่งานอหย่าง แข่งเรือ
งาน
ชักว่าวอหย่างก่อน
งานแข่งว่าวเป่าโบสถ์นี่
แข่งเรือ
ชักว่าว
เป่าว่าวชักอหย่างก่อน
แข่งเอ้ย
แข่งว่าวเป่าโหวต
เออ
เหมือนบ่
แมนชักว่าว
เป่าโหวตคือจะไม่อยู่น้ำแข็งบอกวะ
อืม
แข่งว่าวเป่าโหวต แข่งว่าวเป่าโหวตโตเกียวเตโมงในเมืองมามาเบิดขายดิ มาเลยเพียงมาเบิดคอนเสิร์ตเด้อ
วันนี้งานใหญ่อยู่นะใช่ไหม
เจ้า
อำเภอทุ่งศรีอุดมเนี่ยมันใกล้เมืองอยู่นะ
อำเภอเมืองเหรอ
ใกล้เมืองสันดอกมันใกล้เมือง
กูตื่นเหมือนเดียวกันเพิ่มเมือง มันไก่อะเพื่อเด็กหลงมานี่
ก็ห่างกันสิบกิโลนี่
อ้าวเหรอ
แมน เดชอุดมมีอะไรเด็ดไหม
มี
มีบัตรอย่างมารีไปนี่เอามารีไปทุ่งศรีอุดมนี่
โอ้ยสิมาลี่อย่างมันไม่อย่างหรอกนี่ นี่ มันก็หาเลยเขาอ่ะมันใจที่ดีมันก็กอที่ยังมันกอไว้เนี่ย
อย่างที่เป็นคนนอนหัน มันแล่นหนีมาหันนี่
โอ้ยจะเอาอะไรมาเรียนเนาะสู แต่สีแดงย่ำไหน
คือว่าลืมหอดส่งหนอกส่งในอย่างใส่ตัวเก่าได้นี่
ใส่ตัวเก่าไม่ตัวเก่า
อืม หน้าเวทีวันนี้ใส่แมสมาด้วยนะครับ
ตัวเก่าตัวพี่น้อง เดินทางฝ่าวหลายฝ่าวหลายบ่ได้รีบบ่ได้ออกทางที่เท่นเหนือ เขียวอยู่บ้านนะวันที่แปดแล้วจะได้เนาะจะได้กลับมันบอก
มือมือแรกอีกเหรอ บ้านใด
มือแรกอยู่อันเอา บ้านพูน
อ๋อ
บ้านอัน
ขอนแก่น
ขอนแก่น
มือแรกแล้วเท่ากับเขารังสิตเลย
อืม
บ้านรักของเรา
ผมเออผมมันเป็น ผมกับบริดี มีเบอร์อะไร
ปัดแต่งหน้าเองเฮ็ดผมเองมื้อนี้
ไม่ได้แต่งหน้าเขาเรียกว่าปัดแป้งเบาๆ
เออปัดแป้งเบงไม่ใช่บังแสงบอดแหม
ผมจะบางเสียเห็นอย่าง
หน้าละสิ
ป้าส่งไม่บนี เบอร์รู้นาตีมึงรู้
<laughs> ส่งไหมคือเก่าแท้
ส่งไม่ก็ใส่เพื่อเก่าทันที่แท้ว่าในหนังอยู่เก่าแล้ว
เอาห้ากับใส่เสียอัน ผัวเทือนผัวเทือนหันหลังมาดู
อ๋อเพื่อเสื้อเราอันนี้
หันหลังดิ
บ้านรักอยู่นี่หรอ
ว่ารักยูริ
เป็นบ้านฮักยูรีนะวันนี้
บ้านรักหรอบ้านรักบ้านสั่ง
โอ
ขอบ้คุณเสื้อจากบ้านฮักยูรีไม่มีเสื้อใส่เลยถ้ายูรีไม่ส่งมา
ย
ถ้าบ้านฮักยูรีไม่ส่งมาให้ก็จะไม่ได้ใส่นะคะ
เอาฉันขึ้นไปใส่น้ำมู
เอาเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนกันด้วยสัน
เอามา
บอสสิบคือหมู
เปลี่ยน
โอเคเดี๋ยวเราจะออกไปหากินเขาจะข้าวกัน รถเขามีแคบหมูวันนี้ บ่มี
ไม่ทราบได้เพราะว่ากินหมด
อยู่หน้ามันบ่บ่เรา
เพราะว่ากินหมดแล้ว
โอเคพี่น้องนะครับผมเราเจอกัน ไปกินข้าวไปค่ะกินน้ำนะครับก่อน
ครับผมสรุปกันเราเดียวนะครับมื้อนี้นะครับ
น้องคนเดียวจ้า
บ่บ่ได้มีไผเด้เพิ่นเรียนหนีมาคั่นนี่ เสียงไว้ห้องน้ำบ่วะ
ออกมาออกมาออกมาอยู่ห้องน้ำ
เอ๊ะห้องน้ำบ่วะ
ให้กันแล้ว เลยนี่แหละเดียวสมมติ
<laughs> บ่มีดอกรักเสียงไว้บ่ได้ดอก
ไปไปไปสตาร์ทรถ